เฮ้ ไง ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะอัปเดตอ่าเลเวลสี่สิบใช่ไหมซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมที่เป็นคนที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ามือถืออะเล่นมาเป็นหมื่นตา ผมยังอัพได้แค่ประมาณสิบชิ้นสิบเอ็ดชิ้นจากทั้งหมดสามสิบกว่าชิ้นเนาะเพราะงั้นโอ้โหพรุ่งนี้น่าจะมีเรื่องเครียดเยอะยังไม่นับเรื่องแบบ patch ใหม่ระบบ X ระบบสารพัดอะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
กาเซียวได้รับ buff ก็คือถึกขึ้นนะครับ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ได้รับ buff ค่า เอช พี Defense Special Defense เนาะ Icicle Spear นะครับ อันนี้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Freeze Die ได้ลด cooldown จาก แปดจุดห้า วิเหลือ เจ็ดจุดห้า วิ แล้วก็ได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ เวลาใช้โดนมันจะเพิ่มพลังโจมตีเวท สาม วิ ก็เพิ่มเป็น สี่ วินะครับ อยู่ใน move ได้รับ buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าโอเค ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของตัวกราเซียนะ ต่อไปเป็นมิวทูเอาเป็นร่าง Mega X ก่อนละกัน มิวทูร่าง Mega X นะครับ อันนี้ โอ้ ได้รับ buff ในส่วนของ status พื้นฐานช่วงต้นเกมอาจจะตีแรงมากเลยก็คือค่า Attack ช่วงต้นเกมอ่ะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าช่วงท้ายเกมอ่ะมันจะอาจจะแบบ ค่า status Attack มันจะ มากกว่า patch ที่แล้วแค่ แปดเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือมิวทูร่าง Mega X นะครับ จริงๆ รวมถึงร่าง Mega Y ด้วยนะ ต้นเกมอ่ะมันได้ค่าพลังโจมตีสูงมาก คือ patch ต้นเกมเก่งขึ้นอ่ะว่าง่าย แล้วก็มิวทูร่าง Mega X นะครับถึกขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะ ในส่วนของค่า เอช พี Defense Special Defense รวมๆแล้วถึกขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ Teleport นะครับ เวลาใช้งานแล้วจะได้ buff วิ่งไวนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของ buff วิ่งไวจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เวลาใช้งานแล้วจะได้รับ buff ค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นขั้นพัดจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็ได้รับ buff มาจาก patch เก่า สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วขั้นพัดจากปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า แล้วก็ ability อ่า ability นะครับ ปรับมาก็คือเวลาเวลามิวทูโดนน็อกนะครับ เกรด Mega จะ reset ใหม่ จะทำให้ต้องไปนั่งเก็บใหม่นึกออกปะเวลาโดนน็อกเกิดมาปั๊บเกรด Mega กลายเป็นศูนย์เนาะจะจะแปลงร่าง Mega อยู่แล้ว อันนี้ปรับใหม่ ถ้าโดนน็อกเกรด Mega ไม่หายนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะ อันนี้มี buff ในส่วนของมิวทูร่าง Mega X ต่อไปมิวทูร่าง Mega Y ผมเชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกันแต่หลักๆเลยนะครับ มิวทูร่าง Mega Y ต้นเกมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยตอนเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วต่อแต่ว่าเลเวลสิบห้าเนี่ย มันจะไม่ต่างจาก patch ที่แล้วพูดง่ายๆคือมิวทูช่วงต้นเกมอ่ะเก่งขึ้นทั้งสองสายเลยนะ ตีแรงขึ้นทั้งสองสายโดยเฉพาะช่วงต้นเกมอ่ะตีแรงขึ้นกว่า patch ก่อนแบบ ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะน่ากลัวมาก เพิ่มความอึด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี Defense Special Defense ที่มีการเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้า Ability เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าโดนน็อกเกรด Mega จะไม่ reset Teleport ได้รับ buff เหมือนกันเลยก็คือ เอ่อเวลาใช้งานแล้วจะวิ่งไวขึ้น แต่ว่าของมิวทูร่าง Mega Y อ่ะจะวิ่งไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ามิวทูร่าง Mega X เลยเนาะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นจากปกติขั้นธรรมดาจะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้น plus จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลด cooldown ท่า Teleport จาก สิบเอ็ด วิเหลือ สิบ วิด้วย Recovery นะครับ ได้รับ buff cooldown ลดลง หนึ่ง วิจาก สิบเอ็ด วิเหลือ สิบ วิครับ โอเค อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือส่วนที่ได้รับ buff มานะ ในส่วนของมิวทูร่าง Mega Y ดาดารินเอาท่าที่ง่ายก่อนแล้วกันนะ Anchor Shot นะครับ มีการ buff มาทำให้เพิ่ม เพิ่มแบบเพิ่มความกว้างในการโดนแบบปกติ อ่า เรียกว่าไงดี คือปกติเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าความกว้าง หนึ่ง เมตรละกัน ถ้าศัตรูอยู่ในแบบขอบเขต หนึ่ง เมตร ก็จะโดนกระชากได้ใช่ไหมครับ ประมาณแบบ อ่า ถ้าเงี้ยไม่โดนใช่ไหม ก็มีการปรับใหม่เนาะ มีการปรับใหม่ครับทำให้ เอ่อ ตัวของดาดารินเนี่ย มันตะขอมันใหญ่ขึ้น ว่าง่ายคือตะขอใหญ่ขึ้น ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือ patch หน้าดาดารินอาจสมมติ สมมติโยนแบบนี้ไม่โดนใช่ไหมครับ patch หน้าโยนประมาณ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าโยนประมาณนี้ไม่โดน patch หน้าโดนครับ hitbox ของ Anchor Shot มันกว้างขึ้นนะครับ อ่า ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ผมบอกไว้ก่อน ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ อ่า ผมอยากให้ทุกคนจำภาพนี้ไว้นะครับ Power Whip เวลาใช้งานมันเดินไปใช้ไปได้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้า Whirlpool เวลาใช้ไปมันจะหยุดเดินแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ patch ใหม่อ่ะ มันมีการปรับแล้วนะครับ ก็คือมันจะทำได้คล้ายๆกับ Anchor Shot ก็คือเดินไปแล้วฟาดไปได้เนาะ อันดับแรกนะ มันจะไม่หยุดแล้ว มันจะไม่หยุดเดินแบบนี้ละ มันจะเดินไปฟาดไปได้เหมือน Power Whip นะครับ แล้วก็ cooldown ลดลงด้วยวิหนึ่งนะครับ จากหกเมตรเอ่อหกวิเหลือห้าวิ แล้วก็นะครับ ถ้า Whirlpool Damage จะเพิ่มขึ้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนำซ้ำความกว้างของท่านี้จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ จากปกติอ่ะมันมีระยะ สองจุดสาม เมตรใช่ไหมอ่าความรัศมี สองจุดสาม เมตร ก็เพิ่มเป็น สามจุดสาม เมตร อ่า อธิบายไงดี เอาเป็นว่ามันจะระยะพอๆกับ Power Whip เลย อ่ามันเออมันจะกว้างพอๆ Power Whip เลยครับ ก็พูดง่ายๆคือ patch หน้าเนี่ย ถ้าน้ำวนเนี่ยจะเป็นท่าที่กว้างขึ้นแรงขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้น cooldown ลดลง ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวมันมาแน่ แล้วก็ Power Whip นะครับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ ซึ่งก็น่าจะโดน nerf แหละสมควร Unite Move ได้รับ buff มาครับ ก็คือ เวลาใช้งานใส่ศัตรูนะครับศัตรูที่โดนเราใช้งานใส่อ่ะจะโดนตัดฮิว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนึกออกว่าศัตรูที่โดนเราใช้ท่า Unite อ่ะอ่า จะโดนตัดฮิว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยพูดง่ายๆคือ Patch หน้าเนี่ย ผมว่าดาดาลินอ่ะโคตรน่ากลัวกว่าเดิมอีกจริงๆ patch เนี่ยถ้าใครโยนตะขอโดนทุกอันก็ถือว่าน่ากลัวแหละ Power Whip ก็เก่งใช่ไหม patch หน้า Power Whip ก็ดีก็จะเบาลงหน่อยแต่น้ำวนอ่ะ Whirlpool มันจะแบบ โอ้โห Whirlpool แม่งมา Whirlpool เกิดไม่พอ อยู่ในมุกมีตัดฮิวด้วย โอ้โหสนุกแหละ นะเดี๋ยวเตรียมตัวละ เกียราดอสมีการปรับมานะครับ ถ้า Dragon Breath นะ Dragon Breath ก็คือท่าพ่นไฟ อ่า แน่นอนมันเดาไม่ยากว่าเขาต้อง buff Dragon Breath กับ Waterfall เพราะว่าเดี๋ยวเมกาเกียราดอสมันจะมาไหม Dragon Breath นะครับ มันจะเพิ่ม damage auto attack อ่า เพิ่ม damage การโจมตีปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้ท่าโดนเนาะ แล้วก็ท่า Waterfall Waterfall ได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ คือเวลาใช้ Waterfall โดนศัตรูครั้งที่สองอ่ะ มันจะได้เกราะ ก็ก็ได้เกราะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปเป็น Strike นะครับ Strike เอช พี เพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่ค่า Defense กับ Special Defense เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ในส่วนของท่าชาร์จโจมตีนะครับของ Strike นะครับ เวลาชาร์จโจมตีแล้วนะครับ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ Strike ชาร์จตีวิ่งไวขึ้นกว่าเดิมฮัสซัมนะครับ เวลาชาร์จตีแล้วจะเพิ่ม Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถ stack ได้ สาม ครั้งก็เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพูดง่ายๆคือ Strike เนี่ยอ่ะฮัสซัมฮัสซัม patch หน้าชาร์จตีจะเพิ่มค่า defense มากขึ้นก็อู้เยอะนะ ก็เยอะอยู่โอ้ฮัสซัมฮัสซัม patch หน้านี้น่าจะอึดอึดจัดฮัสซัม patch หน้าเตรียมตัวเลย อึดแบบอึดจัด แล้วก็ Dual Wing Beat นะครับ เพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ประมาณนี้แค่นี้สำหรับฮัสซัมโฮโอนะครับ Unite เก็บง่ายขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามนี้นะ บันกีฬาท่า Dark Pulse นะครับ Dark Pulse นะครับ เวลาใช้งานโดนศัตรูศัตรูจะติดสถานะ เรียกว่าตัวบางแล้วกัน อ่า ก็คือถ้าบันกีฬาโจมตีศัตรูที่โดน Dark Pulse บันกีฬาจะตีเป้าหมายนั้นแรงขึ้นนะครับ เนาะนึกออกปะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ดูนะแป๊บนึง ก็คือนี่ดูนะ ทุกคนดูนะ เลเวลแปดเลเวลเก้าก็ได้ อ่ะ Dark Pulse นะครับ เวลาใช้งานโดนศัตรูจะมี damage แปดร้อย แล้วศัตรูจะติดคล้ายๆว่าติดแบบติดตัวบาง อ่ะ แล้วทุกครั้งที่บันกิระโจมตีศัตรูนะครับ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นต่อหนึ่งฮิตสองร้อยหกสิบเอ็ด หน่วยต่อหนึ่งฮิตนะครับ อันนี้คือเฉพาะ stat pure level เก้า ถ้าใส่ item เพิ่มเข้าไปก็จะมีผลมากขึ้น แต่ว่าเอาคร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้มัน buff ตรงนี้ครับ buff ในส่วนของ damage เสริมจากการโจมตีปกติใส่เป้าหมายที่โดน Dark Pulse นะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ได้รับการ buff มาก็คือในส่วนของท่า Ancient Power นะครับ Ancient Power เวลาใช้งานได้เกราะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ลง หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็เหลือ cooldown สิบ วินะ อันนี้เป็น buff ทั้งหมดครับสำหรับ ตัว Pokémon Unite แผ่นนี้ แต่ต่อไปเป็นในส่วนของการ nerf นะครับ nerf nerf โตะ ในส่วนของการ nerf นะครับลาติอาร์โดน nerf ถ้า Dragon Pulse นะครับ damage damage ลูกจิ้วจิ้วนะ damage ลูกเล็กๆ ไอ้ลูกจิ้วจิ้วอ่ะ ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถือว่าเจ็บอยู่เนาะเพราะว่า damage ลาติอาร์ตเนี่ยแรงมาก โดนลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ damage เม็ดเล็กของ Dragon Pulse Mist Ball damage ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Dragon Cheer นะครับ เวลาใช้งานจะได้เกราะนะครับ เกราะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซุยคูนนะครับ patch หน้านะ โดน nerf ค่า เอช พี Defense Special Defense นะครับพูดง่ายๆคือ patch หน้าซุยคูนจะถึกน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถือว่าก็ดีแหละ ก็ดี เพราะว่าซุยคูนมันถือว่าเป็นตัวที่แบบ มันถึกเกินอ่ะ มันเป็น all-rounder ที่ถึกกว่า defender ด้วยซ้ำอ่ะ patch หน้าก็จะถึกน้อยลง แล้วก็ ability นะครับ เวลาใช้ท่าโดนศัตรูมันจะได้เกราะใช่ไหมไอ้เกราะที่ได้มาเนี่ยก็ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ่า เกราะที่ได้ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Avalanche ต่างหาก โอเค Avalanche นะครับ โดน nerf damage ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำให้ต้นเกมเล่นยากแหละ ประมาณนี้ อ่ะ ซุยคูนก็ประมาณนี้ หลักๆ หลัก ๆ ที่โดนคือความถึก Darkrai นะครับ ชาร์จตี damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Dark Void นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะ cooldown เพิ่มขึ้นจาก สี่ วิเป็น หก วิ โอ้ไอเฮีย Dark Void cooldown หก วิ Darkrai กูตก meta แล้วล่ะ Nasty Plot นะครับ cooldown หนึ่ง stack ตอนแรกจะอยู่ที่ สาม วินะครับ ก็ปรับจาก สาม วิเป็น สี่ วิ โอเค ไอไอไอ Nasty Plot เนี่ยไม่เจ็บ ไอที่เจ็บคือ Dark Void Dark Void cooldown เพิ่ม สอง วิ ลูกพี่ มึงเกลียดอะไร Darkrai เนี่ย กูว่า dev เกมนี้แม่งโดน Darkrai ตบมาแน่เลย อ๋อ มันยัง call ได้ไหมลาเตียสเออ <laughs> กูว่า กูว่า dev เกมนี้แม่งโดนโดน Darkrai ตบมาเยอะ <laughs> ใช่มัน nerf cooldown เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเอาละไลจูนะครับ Electro Ball โดน nerf damage อ่ะ Electro Ball โดน nerf damage ลง แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่ายังก็ยังเล่นได้แหละ ก็ยังเล่นได้เนาะ ไม่มีอะไรเลยอันนี้ nerf ไม่เยอะ พิกซี่นะครับ อ่า พิกซี่ Pokémon support ที่มี Battle Pass ตัวเดียว ใช่ไหมวะ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะมีตัวเดียว เนาะ อ่า ในส่วนนี้ Moonlight นะครับ โดน nerf นะครับ Moonlight heal เลือดลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค ห้าเปอร์เซ็นต์เยอะไหมเดี๋ยวก็ไม่รู้นะ เขาบอกเขาลดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตามนั้นครับ แล้วก็ Follow me เวลาใช้งานตัว Pixie จะได้เกราะนะครับ ก็ลดเกราะลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โอเค โอเค โอเค โอเคดะอ่าแมมมูนะครับ มีการ buff มาในส่วนของค่า status พื้นฐานให้น้องถึกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แต่นะครับ แต่ว่ามันมีเป็นมันมีแค่ส่วนเดียวที่ได้รับ buff นะ ที่เหลือโดน nerf นะครับ แมมมูเดี๋ยวนะ ถ้า Icicle Crash นะครับ ไป Icicle Crash นะครับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาเล่นไอแฟงลูกพี่ เขาเล่นไอแฟง มึง กูว่า dev เกมนี้แม่งมันต้องไปกด rank แล้วโดนใครใช้ Icicle Crash อัดหน้ามาแน่เลย กูว่านะ อันเนี้ยส่วนตัวเลย กูแบบกูกูงงกับ dev มาสอง nerf ละ Icicle Crash damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีปัญหาครับในแข่งไม่ใช้ แต่ nerf อีกอันหนึ่งที่เจ็บคือ Earthquake ครับ Earthquake เวลาใช้งานศัตรูจะติดมึน หนึ่งจุดห้า วินะครับ ก็เปลี่ยนจาก หนึ่งจุดห้า วิเหลือ หนึ่ง วิ อันนี้โคตรเห็นผลนะ เพราะ Earthquake อ่ะ แม่งเป็นท่าที่ดีที่สุดในสาย Defender เลย คือจะสังเกตว่าในการแข่งอ่ะ Earthquake แม่งสร้างปาฏิหาริย์มานัดต่อนัด ไอการ nerf ไอ ไอการ nerf หนึ่งครึ่งวิเนี่ย ไอการ nerf stun ครึ่งวิเนี่ย โคตรมีผลเลย ซึ่งโอเค ถือว่าทำได้ดี ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับ patch นี้นะผมชอบ ต่อไปไปดูในส่วนของ Battle Item หรือ Held Item มันก่อนนะ เอาไง Battle Item นะครับ Slow Smoke นะครับ อันนี้ระยะเวลาใช้งานเพิ่มจาก สาม วิเป็น สามจุดห้า วินะครับ Go Hacker cooldown ลดลงจาก เก้าสิบ วิเหลือ แปดสิบ วิ โอเค เอาไปทิ้งเหมือนเดิมครับ ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ Full Heal cooldown เพิ่มขึ้น ห้า วิครับ จาก ห้าสิบห้า วิเป็น หกสิบ วินาทีนะครับ อันนี้คือ สาม อันที่มีการปรับในส่วนของอ่า Battle Item นะ ต่อไปเป็น Held Item Item Amulet Coin นะครับ มันจะทำให้เราได้อ่าเรียกว่า Aeon Energy เพิ่มขึ้น สอง เท่า แต่มี cooldown ยี่สิบ วินาทีต่อการใช้งาน หนึ่ง ครั้งใช่ไหม ก็มีการปรับ cooldown จาก ยี่สิบ วิเหลือ สิบหก วินะครับ Assault Vest นะครับ ตอนแรกมันบอกว่าเมื่อ Pokémon ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในการ battle นะครับ เป็นเวลา สิบห้า วิจะได้เกราะกันเวท เปลี่ยนใหม่ เมื่อ Pokémon ตัวนี้ไม่โดน damage เวท สิบห้า วินาที จะได้เกราะใหม่ งงไหมอ่ะของเก่าอ่ะ ของเก่าอ่ะครับ เวลามัน fight อยู่อ่ะ ยังไงมันไม่มีทางเกราะไม่มีทางเด้ง มันจะต้องทำยังไงก็ได้ออกนอก fight สิบห้า วิเพื่อให้ตัวเองอ่ะเกราะเด้ง ปรับใหม่ อันนี้ไม่ต้องออกนอก fight ละ มันสามารถที่จะแบบฟาร์มไปด้วย ฟาร์ม Pokémon ป่าไปด้วย แล้วเกราะก็เด้งขึ้นมาได้ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะ อ่าโอเค อ่าตัว Rapid Choice อ่าตัว Choice Scarf Choice Scarf cooldown เพิ่มขึ้น เอ้ยไม่ใช่ cooldown ลดลง สี่ วินะครับ จากปกติ cooldown สิบสอง วิเป็น แปด วินะครับ ก็ Choice Scarf ทำงานถี่ขึ้นแหละไว้ง่าย แล้วก็ตัว Accel Bracer นะครับ มีการอ่าแล้วก็ Dive Lane ทั้งคู่นะ มีการลด status cooldown นะครับ จาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สามเปอร์เซ็นต์โอเค เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวแม่งจะปรับ Held Item ขึ้นเลเวล สี่สิบ ยังไงล่ะ ขอบคุณมากเกม แม่งเอ้ย แล้วเดี๋ยวมาดูเลเวล สี่สิบ มา เลเวล สี่สิบ มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ น่าจะ สี่เปอร์เซ็นต์น่าจะ สี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่านี่คิดคิดตามนะ ถ้าเลเวล สามสิบ ลด cooldown สามเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งเลเวล ถ้าสี่เลเวล สี่สิบ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์พูดง่ายคือถ้าเราอัพเลเวล สี่สิบ ก็จะได้ cooldown สี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าในส่วนความสามารถไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ Held Item นะครับ มีการปรับมาเนาะ status อ่า ก็ลองไปเทียบดูนะครับ อย่างหินเบามันเพิ่ม attack กับวิ่งไวใช่ไหมแต่อย่างอันนี้มันเพิ่ม เอช พี กับอ่ Damage เวทนะครับ ความสามารถไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ status เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ status มันเพิ่มขึ้นตามเลเวลแหละ แต่จะมี Accel Bracer กับอ่า Accel Bracer กับ Drive Lane สองชิ้นนี้ที่มีการลด cooldown ซึ่งผมมองว่า cooldown เลเวลสี่สิบ จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ทีนี้คำถามนะครับคำถามต่อไป เราจะใช้ Enchanter กี่อันนะครับ กี่อันในการอัปเกรดคำตอบผมมีให้นะครับ สามพันหกร้อย อ่ะ สามพันหกร้อย ต่อ หนึ่ง ชิ้น โอเค อย่างผมนะครับ อย่างผมนะ ผมมีอยู่ คือผมบอกก่อนว่าผมอะเล่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงเข้ามือถือ แล้วก็ส่วนใหญ่อะเล่นเล่นมาค่อนข้างเยอะแหละหมื่นกว่าเกม ผมอะสามารถซื้อได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ ผมซื้อได้อีกอ่าประมาณสามสามสมมติถ้าผมมีสามแสนใช่ป่ะ ผมก็จะซื้อได้อีกสามหมื่นชิ้น ถ้าผมซื้อได้สามหมื่นชิ้นรวมกับของเก่าที่มี ผมจะอัพได้แค่สิบสองชิ้น เออ ทุกคนดูที่ผมมีนะ ผมมี คือผมมีอยู่สามแสนตั๋วม่วงกับหมื่นหก Enchanter ผมอัพได้แค่สิบสองชิ้น เออ ผมอัพได้แค่สิบสองชิ้น Held Item ทั้งหมดในเกมนี้มีกี่ชิ้นเหรอครับคำตอบง่ายมากสามสาม ผมอัพได้ไม่ถึงครึ่งอ่ะ เออ ผมเล่นมาเป็นหมื่นตา เติมผมก็เติมบ้างอาจจะไม่ได้เติมเยอะจัดขนาดนั้น แต่ก็เติมไปเยอะเหมือนกัน ถ้าเติมยัดได้ไหม ก็ Enchanter หนึ่งอันต่อหนึ่งเพชร ถ้าคุณจะเติมยัดนะครับ จาก สามสิบ ไป สี่สิบ คุณต้องเติมแพ็คนี้ พันแปดร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชิ้น ถ้าคุณอยากเติมยัดนะ คุณจะต้องเติมแพ็ค พันแปดร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชิ้น ไม่ใช่ พันแปดร้อย เป๊ะด้วย เพราะว่ามันได้ สามพันห้าร้อย แต่ว่ามันต้องอัพใช้ เวลาใช้อัพมันต้องใช้ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ยังขาดไปห้าสิบด้วยซ้ำแต่ก็ปัดปัดให้อ่ะ คุณต้องเติม พันแปดร้อย ต่อ หนึ่ง ชิ้นน่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาเอาหมดเลยไหมไหนๆก็ไหนๆละ ไปต่อเลยไหม ไปเอาให้เกลี้ยงเลย เอาให้เกลี้ยงแบบ patch ใหม่พรุ่งนี้กูยำรวมกันเลยยำป้างป้างป้างเอาให้มันจบในอันเดียวเลยไหมอันดับแรกเอาอะไรก่อน ระบบ rank ระบบ rank เอาเป็นว่าช่างแม่งเล่นๆไปครับ เออ ระบบ rank ช่างแม่งเล่นๆไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ระบบ rank ช่างแม่งเล่นๆไป แล้วก็เมกาเกราดอสวันวันศุกร์นี้เข้า แล้วก็เมกาลิซาดอนวันที่สิบเก้านะครับ โอเค แล้วก็มีการปรับในส่วนของแผนที่ใหม่ อันนี้จะเป็นแผนที่ map ไคออก้านะครับ บอสต่อตัวต่อไปที่กำลังจะมาคือบอสไคออก้า แน่นอนว่ามันก็มีการปรับแผนที่ใหม่ด้วยนะครับ พุ่มเยอะมากเนาะพุ่มมีการมีการเปลี่ยนพงเปลี่ยนพุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ไอ้พุ่มไอ้พุ่มหน้าแท่น super jump ก็กลับมาแล้วนะครับ เห็นปะพุ่มหน้าแท่น super jump ก็กลับมาแล้ว พุ่มโอ้โหพุ่มสารพัดพุ่มเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยพุ่มพุ่มอ๋อมีการปรับเอาอาร์กิลเดอร์กับชวนโก้เข้าข้างในด้วยครับ อ่าได้เวท buff ยากขึ้น โอเค ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ไคโอก้า อ่ะ ไคโอก้ามีความสามารถสองอย่างนะครับหนึ่งคือเลือดเด้งเนาะเราจะได้ buff เราจะได้ buff เลือดเด้งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราแบบเลือดเด้งต่อเนื่องด้วย และสองคือ มันจะทำการใช้ Go Hacker ใส่แป้นอีกฝ่ายทุกแป้น เก้าสิบ วินะครับ อ่า Go Hacker จะทำให้แป้นไม่สามารถฟื้นฟูเลือด ไม่สามารถฟื้นฟูเกราะอ่าเติมเกราะฟื้นฟูเลือดแล้วก็วิ่งไว สาม อย่างนี้นะครับ จะไม่ทำงานปกติแป้นมันจะให้ สาม อย่างนี้เนาะมันก็จะไม่ให้เลย เก้าสิบ วินะครับ อันนี้คือความสามารถของ Go Hacker นะครับ ส่วน buff ไคออก้าจะมีฟื้นฟูเลือด แล้วทีมที่น็อกก็จะได้เกราะนะครับ แล้วก็จะได้ dunk ไว dunk ไวห้าเท่านะครับ เหมือนเหมือนเอ่อเรคคอซ่ากับการ์ดอนปกติ แต่ไม่มีความสามารถในการกัน dunk นะครับ เหมือนการ์ดอนเลย โดนแย่งได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือความสามารถของตัว buff การ์ดอนนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่ buff ละ มันมี debuff ให้อีกฝ่ายด้วยนะครับ ก็ดีนะ ต่อให้โดนแย่ง buff ไปก็ยังมี debuff อ่า Go Hacker อยู่ก็ก็ดี แล้วก็มี buff อ่ามี rank ใหม่ขึ้นมา rank Legend นะครับ โอเคขอบคุณครับ ไม่มีไม่มีประโยชน์ไร้สาระข้าไปเล่นเล่นไปเถอะ อ่ะ แล้วก็มีการปรับใหม่นะครับ เอ็กซ์ พี Share ตอนเนี้ยโดน nerf ความสามารถเหลือเพียง ถ้าเราเลเวลน้อยที่สุดในทีม เราจะได้ ห้า EXP ต่อวิ จบ อีกมันจริงๆ มันมีมีสองความสามารถ แต่ตอนนี้มันเหลือความสามารถเดียวละเนาะทีนี้ระบบ EXP มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือ ถ้าใครของเก่านะครับ Pokémon เนี่ยจะมี EXP อยู่สมมติร้อยหน่วย ใครน็อกคนนั้นได้ เจ็ดสิบ เพื่อนได้ สามสิบ เปลี่ยนใหม่ ก็คือไม่ว่าใครก็ตามน็อกนะครับ ได้ หกสิบห้า เท่ากันได้ หกสิบห้า ทั้งคู่นะครับ ไม่ไม่ไม่สนว่าใครเป็นคนน็อกนะครับ ถ้าอยู่กัน สาม คนก็จะเอา ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์หาร สาม ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Pokémon หนึ่งตัว ถ้าเราน็อกคนเดียวเราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าน็อกกับเพื่อนเนี่ยร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์หารตามจำนวนคนเนาะครับพูดง่ายคือ patch หน้า EXP Share ไม่มีผลกับการน็อก Pokémon ป่าแล้ว มีผลแค่เฉพาะการอ่าเลเวลน้อยสุดเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยอ่านี่เนี่ยอ่ะสมมตินะ อันนี้คือ เอ็กซ์ พี Share เก่าใช่ไหมครับอ่าสมมตินะอ่ะอันนี้คือ เอ็กซ์ พี Share เก่านะครับ และก็อันนี้คือ เอ็กซ์ พี Share ใหม่ นี่คือ เอ็กซ์ พี Share ใหม่โอเคปะอันนี้คือ เอ็กซ์ พี Share เก่า อันนี้คือ เอ็กซ์ พี Share ใหม่ โอเค โอเค เข้าใจตรงกัน ง่ายๆแค่นั้นครับ ชุดนี้จะเข้า โอเค ทุกคนจำริมเฟียชุดนี้ไว้นะครับ มันจะเข้ามาที่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะแจกไอ้สิบสิบบอลต่อวันเนาะ อ่าสิบบอลต่อวันสิบครั้ง โอเค น่าจะแจก เออ น่าจะต้องใช้สี่สิบอ่ะ อ่ะ ใครเติมก็โชคดีแล้วกันครับ มันก็น่าจะใช้เยอะอ่ะ น่าจะใช้เยอะ อ่ะ โอเค patch ใหม่น่าจะหมดแล้วละมั้ง ระบบ rank เนี่ยผมขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่าหลักๆมันก็ไม่มีอะไรเราก็เล่นๆไปเถอะ จบๆเนาะ เล่นๆไปเถอะ <laughs>